กงกงฉี ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการโต๊ะจีน อยู่กับดิฉันสไปซ์สมนศักดิวงศ์นะคะ เจ้าภาพในการเลี้ยงฉลองน้องๆในวันนี้ นี่คือรายการที่เราจะมาชิมและพูดคุยไปกับนักแสดงซีรีส์จาก You Never Eat Alone
ก็แบบว่ามีเธอต้องมีฉันลองสร้างเรามาคู่กัน ให้เดินสวนกันวนเวียนมาเพื่อพบเธอดึงดูดกันเสมอ เป็นคู่ที่ไม่เหมือนใครๆ
และนี่คือนักแสดงของเราทั้ง 6 ท่านคนที่จะมาลุมกินโต๊ะดิฉันค่ะ
ลุมกินโต๊ะเราไม่กินอาหารบนโต๊ะอะครับ
ระหว่างอาหารกับพี่คิดว่าอะไรอร่อยกว่ากันล่ะคะซี
โต๊ะดีกว่าครับเนี่ย
งั้นเรากินโต๊ะกันต่อดีกว่า
แต่แพ้โต๊ะหมดเลย
ถุยเราไม่ใช่ปวกนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปกินกันในช่วงนี้ เตรียมท้องให้รู้สึกว่าแบบมีการกระตุ้น เพราะในช่วงนี้คือช่วงออเดอร์ค่ะ
เคยอยู่คนเดียว
และนี่คือออเดอร์ที่เจ๊เจนะคะจะเอามาให้น้องๆกินจ้า
โอ้ยนี่ผมต้องกินแล้วต้องจ่ายตังค์ปะเนี่ย
ไม่ต้องจ่ายเลี้ยงทั้งโต๊ะเจจะบอกก่อนว่าจะกินโต๊ะเจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่าเจเนี่ยมีเกมจะให้เล่นด้วย
คือแบบเราต้องคว่ำโต๊ะอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าความโต๊ะก็ไม่ได้ นะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกมไม่นับสี่เพราะสี่เนี่ยภาษาจีนมันแปลว่าความตาย
มันแปลว่าความตาย
ความตาย
อ๋อผมเคยได้ยินสิมันคืออีเออร์ซานซื่อแต่ถ้าตามมันจะซื้อใช่ไหมใช่ปะ
มีความรู้เอาปรบมือ
ถูกไหมฮะ ซื่อซื่อแปลว่าสี่ แต่ถ้าเป็นจัตวา
โอ้ปวดหัว
ชี้อะไรอะ
อัวกลับแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมฮะ
<laughs> ก่อนอื่นให้น้องๆเลือกอาหารกันก่อนเราก่อนแล้วการเสือเลือกหนึ่งอย่างเอาอะไรดี
ไม่พี่ว่า
คิดดีๆนะคิดดีๆ
เสือทรงผมเหมาะกับซาลาเปานะ
ถ้าสมมติเลือกน้ำจิ้มไปคนอื่นกินจะแบบคอแห้งเลยนะ
อ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมเลือกให้พี่อ่ะน้ำจิ้ม
ไม่เสือเลือกให้ตัวเอง หาหมดแล้ว เสือเลือกหอยจ้อมาร์คโฮมเราเลือกอะไรดีอยากกินอะไร
หอยจ้อครับ เอ้ยอันนี้ไงเนี่ยกินเลยเนี่ยจิ้มจิ้ม
เดี๋ยวคนอื่น ไม่ ชอบกินแบบจิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้ม
แต่ไม่เอาน้ำจิ้ม
อะไรของนี่
อะไรวะ
เมื่อกี้คุณเลือกอะไรนะ
มาในไทยเสือเขาเลือกไป
อ๋อไม่เมื่อกี้เขาแบบมุ่งไงเขามุ่งเมื่อกี้เลือกอะไร
เขาอยากกินแฮกึน
อ๋ออยากกินไม่พอดีคือผมเป็นคนดี
ถ้าเราเป็นคนดีเราก็ต้องเลือกขนมจีบ
ใช่ผมเลือกขนมจีบผมเป็นคนดีจริงๆ
เราเลยเลือก
ผมเลือกขนมจีบ
แฮกึนยังไม่โดนเลือกเราล่ะเราข้างๆเราอยากกินแฮกึนนะ
อยากกินแฮกึนใช่ไหมงั้นผมขอเลือกผักสลัดครับ
ไม่ได้ไม่ได้เอาเป็นจาน
มาสาย healthy เฉย
ผมจะเอาขนมจีบครับผม เพราะว่า
เลือกขนมจีบแบบนี้เหลือแฮกึนให้คนข้างๆหรือเปล่
ใช่
พีคคุณจะให้น้องเล็กเรากินซาลาเปาจริงๆเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยแต่ร้านนี้เขาบอกว่าซาลาเปาอร่อย
ร้านไหนร้านไหนก่อนร้านไหน
งั้นผม safe เอาอันนี้แล้วกัน
แฮเกินงั้นสองคนเลโอและไต่ไม่ต้องเลือกเพราะได้ซาลาเปาทั้งคู่ค่ะ เดี๋ยวเจ๊ให้พนักงานมาตัดแบ่งกันและเรามาเล่นเกมกันดีกว่าว่าวันนี้ใครนับเลขสีได้เยอะที่สุดอ่ะพนักงานตัดแบ่งค่ะ ตอนนี้หน้าทุกๆคนได้เลือกอาหารไปเราแบ่งให้คนละ4ชิ้น แสดงว่าเราจะมีด้วยกันทั้งหมด4แต้มด้วยกันวันนี้ใครพูดเลข4มากที่สุดเราจะต้องกินทีละชิ้นทีละชิ้นใครหมด4ชิ้นก่อนคนนั้นแพ้จ้ะอยากเริ่มที่ใคร
ผมว่าที่จ่ายก่อน
นี่
ล็อกผลล็อกผล
เรามันมาร้ายนะคนนึงเนี่ยนับได้เลขเดียวเพื่อความยุติธรรมโอนให้ออกกันแล้วกัน โอนอย
เดี๋ยวน้อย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 นับหนึ่งเหรอครับ
ก็คือใครออกคนสุดท้ายนับคนแรกโตน้อย
ออก
อย่าให้เสียได้นะขอร้องขอร้อง
ถ้าฝั่งนู้นได้เราแพ้นะ ยังยิงยาวปากกระเป้ายิงชุบ เย้
แพ้ไงแพ้ก็คือเริ่มก่อนไง
ตีตีตีอย่าขี้โกงตีนับลูก
2
8
มากินกินเลย1ชิ้นหายไป1แต้มค่ะ อ่ะระหว่างกินตีนับต่อ1 1 1บอกให้นับ1ถึง10
คุณผิดคุณกินเลย
โอ้ตีตีตีอยาก
กินเลยกินเลยกินเลยนับผิด
เอาอันนี้
หายไปอีก1แต้มค่ะ
จิ้มเลยไหม
หนึ่ง
อ่ะ
สอง
3 4ไป1ชิ้นหายไป1แต
เฮ้ยกิน้ทำไมชิ้นใหญ่
ม
เฮ้ยไม่จิ้มเหรอ
อ่ะกินเลยกินเลย
กินได้เลยเหรอครับ
ไม่อันนู้นอันนู้นอันนู้น
อ่ะกินเลยกินเลยจะได้โตไวๆ
แห้งนะ
ไปตาไหนแล้วไม่ต้องนับแล้ว
กิน
เฮ้ยพี่ผมอยากกินอ่ะแบบมันอยู่หน้าผมไม่ได้กินทุกที
รู้ว่าอยากกินแต่พี่ไม่ได้อยากกินขนาดนั้น
บอกเลยว่านี่แค่ออเดิร์ฟนะยังไม่ถึงอาหารหลักนะท่านผู้ชม
2 3คนที่จะอยากกินไม่ได้กินเนาะ
นับกลับไหมนับกลับดีกว่า5 6 7ไปไหน
นับกลับ
ทำไมรู้สึกเหมือนเกมมันลอกแค่เราแพ้ดี
เฮ้ยเป็นคนที่ไหนเนี่ยเป็นคนที่ไหนอ่ะ
7
เฮ้ย กินเลยกินเลย มา
1
2
3
นะแกล้งนับได้ไหมฮะแกล้งนับสี่เลยเราอยากกิน
สี่อะไรเงี้ยอยากกินอ่ะ
รอเดี๋ยวรออาหารหลักแล้วจะกินกันไม่ลง
อ๋อแบบมันเยอะเหรอครับ
มันเยอะ
เก็บท้องไว้ก่อนเก็บท้องไว้ก่อน
มันเยอะ
ไม่ฮาเลยตอบไม่อร่อยก็ฮาแล้วเมื่อกี้
เราลองคัดใหม่ไหมอ่ะคัดนะคะ เราเหลือแต้มเดียว
ครับรู้ครับ
เราก็เหลือแต้มเดียวมาดูกันรอบสุดท้ายนี้ใครจะเป็นคนแพ้
หนึ่ง
เฮ้ยสาม เอางี้ผมให้พี่แต้มหนึ่งพี่จะได้ยังไม่แพ้ไง
พูดแล้วนะ
มันจะไม่จบ มาผมหิวพี่จะกินแต่พี่แพ้แล้วไงหิวอ่ะ
อ่ะกินกินกิน
เออ
คนที่แพ้ในรอบออเดิร์ฟนะคะซีพฤกษ์ พานิชค่ะ
มันไม่น่าดีใจไม่ต้องตบมือ
ใต้จานเนี่ยเราจะมีแบบเซอร์ไพรส์ใต้จานที่
นี่เหรอ จริงปะเนี่ย
ยัง
ไปยกถาดแฮกเกินซิว่ามีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็น
ไอเอีย
ขอด้วย
นี่ติดอยู่นี่ติดอยู่นี่
งั้นในช่วงนี้เราอิ่มกันแล้วในออเดิร์ฟเดี๋ยวเราไปใส่กินจานหลักกันดีกว่าเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะ อ่ะเก็บโต๊ะเลยเข้าสู่ช่วงจานหลักค่ะ วันนี้เจ๊จัดมาให้เต็มๆกุ้งอบวุ้นเส้นกระเพาะปลาน้ำแดงต่อมานู่นเป็นเส้นก้อยซีหมี่ค่ะ
โกยซีหมี่ค่ะ
อ่ะอันเหลืองๆอันเหลืองๆอะไรเลโออันนี้อันเหลืองๆอะไรตอนเด็กๆเลโอชอบกินเรียกว่าอะไรลูก
หมกไก่
จานสุดท้ายของเราเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นแฮกืนแล้วก็มีหอยจอมาด้วยอ่ะลุมกินโต๊ะกินกันเลยกินกัน
อันนี้คือ
กินได้เลย
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีพิษไม่มีภัย
ไม่มีอะไรใช่ไหมฮะ
กินได้เลยกินได้เลย
ไม่มีซองแดงแล้ว
ไม่มีซองแดงไม่มีซองแดง
มันอาจจะมีกฎก็ได้นะแบบว่ากินคนแรกโดน เรียบร้อยเรียบร้อย
เราไม่ใช่ตระกูลที่โหดร้ายขนาดนั้น
เอาไม่โหดขนาดนั้น
ตระกูลเราน่ารัก ไปกินโต๊ะจีนบ่อยไหมอ่ะเสือ
บ่อยครับบ่อย เหมือนจะมีอะไร
เหมือนจะมีอะไรอ่ะแล้วพี่ใหญ่ล่ะพี่ใหญ่กินโต๊ะจีนบ่อยหรือเปล่า
ไปประเทศจีนแล้วก็กินแบบตอนปีใหม่ของจีนนะชิงหนึ่งเฟิงนะ ไม่มีมุกครับไม่ต้องส่งขนาด
เต้ถามหน่อยเวลาเราไปกินโต๊ะจีนเนี่ยมันมักจะไปกินกับผู้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ผู้ใหญ่แบบไหนที่เรามักไม่ชอบให้มาร่วมกินโต๊ะจีนกับเราแบบบุคลิกแบบไหนที่เราไม่ค่อยชอบเวลาแบบผู้ใหญ่มานั่งกินโต๊ะจีนด้วย
คือส่วนใหญ่เวลารวมญาติจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ปัญหาจะอยู่ตอนที่เราไปกินแบบว่างานแต่ง
เฮ้ย
หรือว่าเป็นงานปาร์ตี้ใช่เราต้องมานั่งรวมกับบางคนเราไม่รู้จักมาก่อนอะไรอย่างนี้แล้วซึ่งบางเมนูเนี่ยมันมีแค่แบบเอ้ย2-3
คนที่ไม่รู้จัก
ชิ้นอะไรเงี้ยทำยังไงล่ะ
มันก็ต้องมองตากัน อ่ะแล้วเราทำยังไงเราสู้ไหม
ผมก็เป็นสายยอมครับกินไม่ทันเขาเท่าไหร่
แล้วเราล่ะเจอปัญหาอะไรเวลากินโต๊ะจีนบ้างไหมคะ
ไม่เจอครับ
เรียกได้ว่าเราเป็นคนที่แบบไม่เจอปัญหาเลยเป็นคนเมเนจดี
ไม่เจอปัญหา
เสือออกมาข้างนอก <laughs> กินกินกินก่อนเลยกินกินกิน
ขอบคุณครับเฮีย
ขอบคุณครับ
เฮียเดี๋ยวจะตีปาก อ่ะกินกินเป็นไงชอบไหมชอบไหม
ชอบอาหารนะ
แล้วชอบจีไหม
เฮ้ยอันนี้อร่อย
ข้ามกูเลย อ่ะรีบกินนะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะฉันจะลงโทษพวกเธอ อ่ะอาหารจานหลักผ่านไปช่วงนี้ของหวาน
เป็น
เราเอาแปะก๊วยมาให้กินเพราะว่าแปะก๊วยเนี่ยจะช่วยเรื่องความจำจำได้หรือเปล่านะในช่วงแรกเนี่ยเราเล่น
จำไม่ได้ครับผม
กินก่อนกินแล้วจำได้เลย
ไม่กินนะเพราะไม่อยากจำ
ที่บอกไปนะคะในช่วงนี้เราจะมาลงโทษคนแพ้กันคุณซีพฤกษ์ พานิชค่ะ
ซองแดงอ่ะยังไม่เปิดเลย
เฮ้ยก็จริงจะบอกว่าซองแดงที่เรานะคะได้ซ่อนไว้ใต้จานเนี่ยเสือกับพีคใช่ไหมลองเปิดดูซิว่าข้างในมีอะไรแล้วบอกเจซิเจจะให้อั่งเปาอะไรนะกี่บาทกี่บาทกี่บาท อ่ะของเราได้อะไรเอาออกมาเฮ้ยนี่นะคะน้องเสือได้ไปตัวช่วยวีรบุรุษค่ะ คนละด้าน ส่วนเราไหนเปิดมาดูซิเจ๊ให้อะไรเจ๊ให้อะไรเจ๊ให้อะ เอ้ย
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ให้ใจก็พอให้ใจก็พอซองเปล่าก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้เสือที่ได้ไปตัวช่วยวีรบุรุษเราจะสามารถเลือกใครก็ได้บนโต๊ะแชร์เราหนึ่งคน
อาจจะแกล้งพี่ซีเหมือนเดิมก็ได้หรืออยากจะเปลี่ยนคนเพื่อช่วยพี่ซีหรืออาจจะเป็นตัวเองก็ได้นะลูก
หรืออยากจะเปลี่ยนคนเพื่อช่วยพี่ซีก็ได้
เลยแบบอยากจะเปลี่ยน
ไม่ผมบอกเลยว่าตัวช่วยมีไว้เปลี่ยน
งั้นคุณอยากจะเล่นเกมอย่างไรดีคุณเสือ
ผมเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามีกี่คน1 2 3 4 5เดี๋ยวผมจะคิดเลขผมไว้ในใจหนึ่งเลข และให้ทุกคนแย่งเลขกัน ถ้าใครได้เลขตรงกับผมก็เอาคนนั้นแหละ
คุณคิดคุณไม่ขี้โกงนะ
ไม่เดี๋ยวเรามาเตรียมเลขกันก่อนกัน
ได้
มากระซิบข้างหูเจ๊เบาๆไม่เอา
เมื่อกี้น้องมากระซิบข้างหูเจ๊แล้วว่าได้เลขอะไรไป1 ถึง 5คนละตัวเลขเราได้เลือกก่อน
ไม่เดี๋ยวผมทำกันให้พี่ซีเลือกก่อน
เดี๋ยวพี่ซีเป็นคนแพ้
รู้สึก
ได้ไหม
1 ถึง 5ใช่ไหม
อ่ะเฮียก่อน เลขอะไรดีมองเข้าไปในตา1 ถึง 5 1เลขเลือกมา
1
1พี่ขอต่อที่เลโอน้องเต้ดีกว่าเลโอมองตาพี่เสือเลโออยากได้เลขอะไรครับ
2ครับ
2จะใช่ไหม
เฮ้ยมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์โดนนะ
พี่
ครับ
ไม่บอกอะไรด้วย
1 2หายไปแล้วเราเอาอะไร
เลข5ครับ
งั้นพี่ไปที่
ทำไมผมเอาสุดท้ายอ่ะเฮ้ย
3 กับ 4ถ้าเราเลือกที่ตรงกับพี่เสือเราต้องมาใส่กี่เพ้าแบบแม่นะ3 กับ 4เลือก
3 กับ 4
เขาบอกว่าเลข4มันเป็นเลขที่ไม่มงคล
ใช่ไหม
เออ
สบายเลยฮะ4
เฮ้
สี่งั้น
แทงสวน
มาร์คภูมิต้องเป็นสาเขามากระซิบข้างหูไม่มีการล็อกนะจ๊ะ จะบอกเลย และคนที่จะต้องไปใส่ชุดกี่เพ้านั่นก็คือ น้องไตค่ะ
สวนแทงสวน
เออว่ะ
สบายเลยฮะสี่
นี่
แทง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 สวนสี่
อ่ะชนก่อนชน
มีความสุขกันเหรอฮะ
พูดเลย makeover นี้ตีกลายเป็นหมวย เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว จะบอกว่ากี่เพ้าซักไม่ทันใส่ชุดนี้หล่อจะตาย สลับที่นิดนึงทั้งหมดลุมกินโต๊ะแต่งได้เลยเต็มที่เอาไป
ว้าเอายังไม่มา
อันนี้คนเดิมแต่คนใหม่ที่เราช่วยกันแต่งเมื่อสักครู่นี้เลโออยากดูไหมลูก
ลบก่อน ลบ
อยากครับอยาก
อี ว่าน้องไตจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนกับไตคนใหม่ค่ะ
มังสีโส
ไม่ใช่
อันนี้คืออะไรครับ
นั่นมึงไง
ไม่แฟชั่นไม่มีอะไรผิดเราต้องใช้คุ้มอุปกรณ์
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนจะบอกว่าขอบคุณมากหายเหงาไปได้1วันขอบคุณเด็กๆทุกคนขอบคุณนะคะ
กินฟรี
เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใน EP ต่อไปขอบคุณน้องๆทั้ง6คนเจอกัน EP หน้าค่ะ คุณขาใครอยากมาร่วมกินอาหารกับเรากับรายการโต๊ะจีนแบบนี้ อย่าลืมนะคะวันพฤหัส 2 ทุ่มตรงทาง AIS PLAY และก็ช่อง YouTube ของเรานะคะ Copy A Bangkok กดแจ้งเตือนไว้กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนขึ้นมาเมื่อไหร่กดเข้ามาดูแล้วมาพบกับความอร่อยแบบนี้กับรายการโต๊ะจีนค่ะ